สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหาเงินได้เดือนละ หกหมื่น แต่แม่แฟนสาวไม่ปลื้มเรียกได้ว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะหาเงินเดือนได้เดือนละหลายๆหมื่นล่าสุดหนุ่มรายหนึ่งได้แชร์ประสบการณ์เศร้าหาเงินได้เดือน หกหมื่น แต่แม่แฟนสาวไม่ปลื้มบอกยังไม่รวยพอรถใช้คันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านห้าแสน ใช้แบรนด์เนมทั้งตัวก็เรานั้นมันคนละชั้นเป็นเรื่องปกติที่คนเป็นพ่อเป็นแม่จะห่วงลูกๆโดยเฉพาะลูกสาวอยากให้มีอนาคตครอบครัวที่ดีมีคนที่รักและมีฐานะมั่นคงดูแลได้อย่างไม่ต้องเป็นกังวลแต่บางครั้งก็มีเส้นบางๆกันระหว่างความมั่นคงทางการเงินและความมั่งคั่งร่ำรวยวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เว็บไซต์ World of Buzz เผยเรื่องราวสุดช้ำของหนุ่มชาวมาเลเซียรายหนึ่งเขาได้เล่าประสบการณ์ผ่านทางรายการของสถานีวิทยุซึ่งจะมีดีเจคอยพูดคุยและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคำถามและเรื่องราวที่ทางผู้ฟังส่งมาโดยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความรักของเขาที่ต้องมีอุปสรรคใหญ่นั่นคือแม่ของแฟนสาวหนุ่มรายนี้เผยว่าครอบครัวของแฟนสาวมีฐานะร่ำรวยรถที่เธอซื้อขับแต่ละคันราคาไม่ต่ำกว่า สองแสน ริงกิตมาเลเซียหรือราว หนึ่งล้านห้าแสน บาทข้าวของเครื่องใช้ต่างๆของเธอไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าหรือเครื่องประดับอื่นๆล้วนเป็นของแบรนด์เนมทั้งนั้นส่วนตัวของเขาไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยแต่ก็ตั้งใจทำงานหาเงินปัจจุบันเขามีเงินเดือนเดือนละ แปดพัน ริงกิตมาเลเซียหรือราว หกหมื่น บาทแต่ที่สำคัญแฟนสาวของเขารักเขาและไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้ทุกครั้งที่ผมไปเดทผมก็ไม่ได้ใส่แบรนด์เนมหรือไปร้านอาหารหรูหราเพราะกลัวว่าจะต้องรู้สึกกดดันชายหนุ่มกล่าวอย่างไรก็ตามทางแม่ของแฟนสาวไม่ได้พอใจเช่นนั้นแม่ของเธอชอบถามต่อหน้าญาติๆและเพื่อนๆของเธอว่าเขาหาเงินได้มากเท่าไหร่และมักจะคอยทำให้เขารู้สึกเสียหน้าและอับอายอยู่หลายๆครั้งอีกทั้งมักจะบอกลูกสาวอยู่ตลอดว่าให้หาแฟนที่รวยๆภายหลังจากเรื่องราวของเขาถูกนำมาเผยแพร่ทางโซเชียลก็ถูกแชร์ต่อกันออกไปและเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางบางส่วนก็เห็นใจชายหนุ่มที่ต้องมาเจอครอบครัวของคนรักที่มองค่าของคนที่เงินเช่นนี้ขณะที่บางส่วนก็แสดงความเห็นว่าเพราะตัวเขาเองไม่มั่นใจมากพอทำให้รู้สึกด้อยค่าและไม่คู่ควรกับแฟนสาว ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ